สวัสดีครับ สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะนะสู่ช่อง AonFishing Camp นะครับ วันนี้ผมจะพาน้านามาตกปลาที่แก่งกระจานนะครับ ซึ่งวิวสวยมากเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสได้พาน้านามารีวิวแก่งกระจาน นะครับ วันนี้ ก็สภาพหมายสวยมากนะครับ วันนี้นักตกปลาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นวันหยุด นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูสภาพหมายนะครับนะนะ ก่อนที่จะเดินดูสภาพหมายนะครับ ก็อยากฝากนะนะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในการอัปเดตคลิปใหม่ๆของ AonFishing นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะครับนะนะ ถ้านะนะอยากมานะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ให้นะนะกดเข้าไปดูได้เลย นะครับ แล้วก็นะนะสามารถนะเดินทางมาตามที่ผมปักหมุดไว้ตรงที่ผมอยู่ตรงเนี้ยนะฮะได้เลยนะครับ ไปครับนะนะ เดี๋ยวผมพาเดินดูหมายครับ Let's go ครับ นี่ครับมันน้ำบรรยากาศ นะครับ สวยงามมากนะฮะ ผมแพนกล้องให้ดูนะ สวยมากนะครับ บรรยากาศก็มีน้าๆกำลังลงอยู่นะครับ ก็มีนานานั่งตกปลานะครับ ยาวไปทั้งแถบเลยนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งโน้นก็มีนะครับนะนะ ไม่ทราบว่านะนะกลุ่มไหนนะครับ อาจจะอยู่ในกลุ่มเราก็ได้นะครับ ยาวไปเลยนะครับนะนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลงเบ็ดกันก่อนนะครับนะนะ ไปครับ ครับนะ ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปตามลุ้นตามเชียร์ครับ เดี๋ยวที่ใช้วันนี้อยู่อินเตอร์ครับ ไปครับ let's go ครับ ครับมานะ สายสวยครับ ไปลุ้นกันต่อครับ let's go ครับ
Oh no!
Oh no!
มังครับ ลุ้นกันต่อครับ ปลาสร้อยครับนะ ลุ้นกันต่อครับ อืมวันนี้มีเรือเร็วทั้งวันเลยครับนะนะ สนุกมาก เรือใหญ่เรือเล็กมีหมดเลยครับ น่าสนุก <laughs> ไล่ปลาให้เข้ามากินเบ็ดนะครับอย่างเงี้ย <laughs> ขับเก่งมากเลยครับ ยอด
Oh no!
ครับ นานาครับ ก็ วันนี้ก็ถึงช่วง สุดท้ายนะครับของการตกปลาวันนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะครับนะนะก็ ฝานี่ปิดเลยนะครับ ก็เราตกตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ ฟ้านี่ไม่ยอมเปิดให้เลยนะครับโชคไม่เข้าข้างเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรือก็วิ่งไปวิ่งมานะครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับตั้งแถบเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูปลากันนะครับนะนะเดี๋ยววันนี้ส่งงานครับเดี๋ยวไปดูว่าเราได้กี่ตัวได้กี่แต้มนะครับ ไปครับ let's go ครับ หมายสวยมากครับนะนะ ครับ เนี่ยครับ ตั้งเขามาเลยครับ วันนี้ท้องฟ้าปิดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูปลานะครับ เก็บของเสร็จกำลังกลับบ้านครับ คลื่นก็แรง ปลาอยู่ในนี้แหละ